บอร์ดบริหารของสเปอร์หายไปไหนหมดครับโอ้โหอันโตนิโอ คอนเต้ข้องใจมากๆครับถูกปล่อยให้รับมือกับสื่ออยู่คนเดียวเลยนะครับเราต้องบอกว่าอนาคตในทีมไก่เดือยทองสเปอร์ของคอนเต้ตอนนี้เริ่มมีปัญหามากขึ้นทุกทีนะครับหลังล่าสุดเจ้าตัวออกมาตั้งคำถามว่าสงสัยบอร์ดบริหารทำไมยังนิ่งอยู่ไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรเลยปล่อยให้เขาเนี่ยต้องรับหน้าอยู่คนเดียวเท่านั้นจากผลงานที่สุดจะย่ำแย่ที่ตอนนี้สเปอร์กำลังเผชิญอยู่ณเวลานี้นะครับ คอนเต้เนี่ยให้สัมภาษณ์ในสื่ออย่าง Press Conference ครับก่อนเจอกับแมนเชสเตอร์วันพฤหัสบดีนี้ตั้งคำถามกระทบชิ่งดานิเอล เลวีครับประธานสโมสรเต็มๆว่าทำไมฟุตบอลอังกฤษถึงไม่เอาอย่างอิตาลีที่ผู้บริหารจะถูกออกมาให้กดดันต้องออกมาชี้แจงประเด็นต่างๆเกี่ยวกับสื่อก็เหมือนอย่างเช่นฟาบิโอ ปาราติชีผู้อำนวยการฟุตบอลสเปอร์คนปัจจุบันที่มักจะออกมาพูดทุกสัปดาห์ขณะที่กำลังทำงานอยู่กับม้าลายยูเวนตุสรวมถึงตอนที่มีคอนเต้คุมทีมอยู่ด้วยแต่ในอังกฤษปาราติชีแทบไม่เคยตอบคำถามกับสื่อขณะที่เลวี่จะออกมาให้สัมภาษณ์น้อยมากหลักๆจะมีแค่สารจากประธานสโมสรเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ มาฟังสิ่งที่คอนเต้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่าในอังกฤษมีธรรมเนียมที่แย่ที่ปล่อยให้มีแต่โค้ชที่ต้องออกมาคอยพูดคอยอธิบายผมไม่เคยเห็นทีมแพทย์มาที่นี่เพื่ออธิบายว่าทำไมผู้เล่นถึงมีปัญหาในการฟื้นตัวผมไม่เคยเห็นสโมสรหรือผู้อำนวยการกีฬามาที่นี่เพื่ออธิบายกลยุทธ์หรือวิสัยทัศน์ของสโมสรเลยยกตัวอย่างในอิตาลีก่อนเกมทุกนัดจะมีคนจากสโมสรที่ต้องไปออกสื่อและตอบคำถามทุกคำถามสำหรับเรามันอาจจะดีมากกว่านี้ในอิตาลีเนี่ยแตกต่างออกไปคนจากสโมสรในระหว่างสัปดาห์จะออกมาพูดมาอธิบายสถานการณ์ต่างๆมากมายหากโค้ชพูดอยู่ฝ่ายเดียวบางครั้งอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สโมสรจะออกมาพูดบ้างกับสื่อไม่จำเป็นต้องทุกสัปดาห์ก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยสัก15วันหรือ1เดือนและด้วยวิธีนี้เนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าสำหรับสื่อที่จะทำความเข้าใจสถานการณ์จะไม่ได้ต้องเจอกับคนหน้าเดิมๆไปตลอดเชื่อผมเถอะว่ามันยากเนื่องจากทุกอย่างที่คุณได้ยินผมวิจารณ์หรือพูดในแง่ลบเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความจริงนะโอ้โหอันนี้ก็คือสิ่งที่อันโตนิโอ คอนเต้ได้ให้สัมภาษณ์ครับทำไมบอร์ดบริหารหายไปหมดเวลาที่ทีมเจอสถานการณ์ที่แย่ๆทำไมต้องมีแต่โค้ชคนเดียวที่ต้องออกมาพูดอะไรประมาณนั้นนะครับหัวร้อนไปเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับความคิดของอันโตนิโอ คอนเต้ก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้แล้วจัดมาแล้วฮะวัยรุ่น